โอเคกับสวัสดีสวัสดียามดึกกันเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของกลับบ้านเล่นเกมนะครับ ครับวันนี้เราก็อยู่อย่าง <laughs> อยู่อย่างวะอยู่อย่างพอเพียงถุย แล้วก็อยู่กับฮีโร่อย่าง Mortos นะครับผมซึ่งก็เป็นหนึ่งในฮีโร่ที่มีการปรับใหม่เนาะซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็มีลงไปแล้วแหละ 2-3 คลิปก็ไปติดตามกันได้นะครับ โอเคเดี๋ยวนะครับฝั่งนั้นมีทอนมีแก๊กโอเคเดี๋ยวขอคุ้มกันให้เพื่อนก่อนนะครับ ไวโออยู่ข้างหลังผมไว้นะไวโอ อ้าวเฮ้ยโดนดึงอย่างนี้ฟันต่อสิ เดี๋ยว เปิดบัตรอย่างเร็วเดี๋ยว ทำไม ตายไม่ไวจังว่าไม่ถึง1 นาทีเอง ให้ทายเถอะ สวยเลยครับพี่ โอเคครับเดี๋ยวเอามาเอานกตรงนี้ก่อนนะครับเรามาช่วยเติมแล้วนะ โอเคมาเป็นแก๊ง ครับก็อย่างฮีโร่อย่าง Mortos นะครับก็เป็นฮีโร่ที่มีการปรับใหม่เนาะซึ่งรายละเอียดก็จะประมาณนี้เลยหลักๆถ้าผมจะสรุปให้ก็คือ Passive Skill มันปกติจะได้รับ เป็นโล่ใช่ไหมคราวนี้มันจะมีการฟื้นฟูเลือดเนาะอุ๊ยโอ้โหดักพอดีเลย เดี๋ยวแฟดจะไปไหนเดี๋ยวขอสักหน่อยเถอะ ไอ้หยาไม่มี execute มีแต่ heal โอเคอย่างนั้นก็ heal ให้เพื่อนได้ครับมา ไปทอนนี่ก็ได้2ตัว double kill ครับสวยทอนไม่ได้ทัน เอาแก๊กก็ได้มาขามันตายแล้วเล่นได้ก่อน สวยครับ เดี๋ยวเสียเราเก็บงานดีเฮ้ยเดี๋ยวนิดเดียวเฮ้ยเดี๋ยวนิดเดียว ขอโทษ <laughs> ทำไมไปตีป้อมวะ เมื่อกี้ผมน่าจะกดโดนตัวแบบฮีโร่นะแต่เอาป้อมให้เฉยเลยวะ แต่น่าจะอยู่แบบอยู่นอกเหนือระยะของ skill นะ ซิลเอาอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยว damage ตอนต้นเกมยังไม่มีทีไม่ใช่เหรอซิลแม่งรีบจัง โอ้ยเดี๋ยวออกจากตรงนี้ก่อนได้ไหม โอ้โหเดี๋ยวอ่ะกันให้เต็มที่แล้วอ่ะเปิดสถานะให้ด้วย เอมังกรได้แล้วครับ โอ้โหเดี๋ยว โอ้โหยังโดนดึงอีกอ่ะ ulti สู้เลยแล้วกันอ่ะ โอเคโอ้โหมาขนาดนี้กูยอมก็ได้อ่ะ ดุเดือดมากตั้งแต่2 นาทีแรกอะไรไงครับเนี่ยเกมนี้ ครับก็สำหรับ Mortos นะครับเมื่อกี้เราค้างอยู่ที่อะไรนะเดี๋ยวยังไม่ทันได้บอกแล้วเหรอ อุ้ยใครว่าไวโออย่าเข้าไปอย่างนั้นสิ โอ้แล้วแทนที่แม่งจะกลับไวโอ โอ้โหเมื่อกี้ถ้ากลับนั้นรอดนะ จบเลย แล้วดันกิ้งแบบไวโอนะครับบอกเลยเวลากิ้งงั้นเอากิ้งออกข้างนะอย่ากิ้งไปหน้าแบบเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ถ้ากลับมันรอดแล้วนะ หิวไงเรา ครับก็ Mortos ยังอธิบายไม่จบอีกสักที ก็มีการปรับใหม่เนาะ passive ใหม่ แล้วก็เรื่องของ ฟื้นฟูเลือด skill 1เมื่อก่อนจะได้เกาะ แต่นี้เปลี่ยนไปใช้เป็น skill 2แทนนะครับที่ได้เกาะ แล้วก็จะมีในเรื่องของ skill 1ตัด stun เป็นใบเนาะ skill 2ก็ เป็นเพิ่มโล่แทนแล้ว ultimate อันนี้ work ครับแบบสำหรับ สายเข้าปะทะมันมี damage เวทด้วย เราไม่ต้องออกของเวทนะ เราแบบเข้าไป stun ด้วย damage ได้ damage ของ ulti ได้เลย มันจะมี damage เวทอยู่ ก็ถือว่าดีครับ มันพยายามปรับให้ตัว Mortos มันมีโอกาสชนะเพื่อน ในเลนร่วมกันด้วยนะ มันก็เลยปรับให้ตัวมันมี damage แล้วก็อึดขึ้นมาหน่อยอุ้ยเตียวเซียนรอดไหมรอดไหมแต่เราต้องช่วยเพื่อนก่อน โหแม่งนิดเดียวดีว่าอยู่กันหลายคนช่วยกันรับ damage ต้องกันไว้ก่อน โอ้โหซิลแน่สัตว์ เอาก็มาสิครับอย่างนี้โอ้ยมันหนีทันว่ะ รู้สึกว่านี่เนี่ย ulti ใส่นัดยัด <laughs> หน้าไปเลยซิลก็ปรับใหม่นะรู้สึกว่าการใช้ skill อะไรมันจะง่ายขึ้นนะ ไม่ได้หยิบมารีวิวนะครับเดี๋ยวค่อยๆลงทีละคลิปรับให้เวลาผมสักหน่อย เอาสวยที่แปดอย่างนี้ เดี๋ยวไปไหนจ๊ะ เราขอแข็งพอดีโถเฮ้ยโอ้ไม่มี flicker เลยโอเค มาขนาดนี้เฮ้ย แม่นไปลูกพี่ นี่ก่อนโอ้โหเกือบไป ลูกถอยมาเลยลูก แต่เข้าได้มันจริงครับตานี้ของ Mortos นี่ขนาดผมเล่นยังไม่ถึง5นาทีแต่เกมมันว่าแม่งเข้ากันดุเดือดมากเลย นั่นแหละครับก็รายละเอียด ก็จะประมาณนี้ที่กล่าวไปก่อนหน้านั้นนะแล้วก็จะมีเซตของจะประมาณนี้นะครับมันก็สามารถเล่นทั้งตำแหน่ง offlane ก็ได้นะ offlane ก็หยิบไปได้เพราะตัวมันอึดขึ้นเนาะแล้วก็มี damage ที่ดีขึ้น ทำให้มันยืน fight ได้ถึงต่อให้แบบ มันจะไม่ได้สุดอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ตัว fight สนุกเลยครับตัวเปิดที่ดีเลย เข้าแล้วเปิดเข้าแล้วเปิดแบบ แล้วมันเป็นตัวที่แบบไม่มี mana เนี่ยในข้อดีมากเลย แบบใช้ skill ได้แล้วก็รีอย่างต่อเนื่องนะ ก็ถือว่าจากอะไรนะจากที่ก่อนหน้านี้มันจะดูแบบไม่ค่อยหยิบมาเล่นไม่ค่อยมีใครหยิบมาเล่นเท่าไหร่นะครับตอนนี้น่าจะ เล่นมั่งแล้วแหละเพราะตัวมัน อึดขึ้นแล้วก็เล่นง่ายขึ้นนะ ที่ผมมาเล่นในตำแหน่ง roam นะครับก็จะ แบบเซตของก็จะไม่มี damage อะไรเลยเอาแบบป้องกันเพื่อนได้เต็มที่เลยแต่ขนาดไม่มี damage นะเนี่ย มันยังแบบ ulti อะไรผมยังฆ่าได้ตั้ง4ตัวเลยตอนนี้ยังไม่ถึง6นาที รูปเกมเราแบบทีมเราถือว่าทำอย่างชัดเจนครับตอนนี้ The Fat The Fat วะ The Fat เอาสิครับผมก็วิ่งกลับไปได้เหมือนกันโถเอ้ย ได้ไหมวะเอาปล่อยไปหน้าที่เพื่อนเราไปก็ได้ มันวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ย ถ้าไงมันหนีก็หนีไม่รอด ชึบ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 โอเคเคลียร์เลนกลางก่อนนะโอ้โหอุตส่าห์เดี๋ยวเปิดล้างสถานะไปก่อนเข้าไปไหนๆอยากได้ใช่ไหม แหม ผมขอไปเคลียร์เลนข้างล่างก่อนนะครับทันไม่ว่า ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Mortos นะโอเคนี่เดี๋ยวออกฟอสเทคมาต่อนะครับ เฮ้ยไม่เอาดีกว่าขอเป็นแบบโล่กันเวท แต่เป็นโล่เล็กก่อน จำเป็นต้องออกอันใหญ่นะเพราะว่ามันมี อันนี้มีพวกซิลอะไรว่าเกมมันน่าจะนำมาแหละแค่อยากได้เลือดเพิ่มขึ้นหน่อยแค่อยากเอาออกโล่ใหญ่ แต่สำหรับ Mortos นี้ก็ล้วงได้นะครับถ้าแบบตอนสุดท้ายคุณจะออกแบบห้อย damage สัก2ชิ้นเป็นมุลาหรือว่า เฟเรนชูตก็แล้วแต่ครับมันจะ การใช้ ulti พอใช้ skill มันก็จะแรงขึ้นในตอนหลังนะแต่แรกๆก็แนะนำให้ออกเป็น ตัวกันอะไรให้เพื่อนก่อนนะตัวโล่อะไรก่อนจะได้ให้มันอึดในตอนแรก เพราะมันเป็นตัวที่ต้องเข้าไปหานะครับเข้าไปหาแล้วก็ทำแบบทำจังหวะทำอะไร มีสิทธิ์ที่มันจะ แบบเขาเรียกว่าอะไรขาตายแล้วก็อยู่ในดงตีได้สูงเลยเขาก็เลยแบบปรับให้มัน ความแบบ แข็งแรงแล้วก็ damage อะไรขึ้นมาหน่อยนะมันจะได้แบบเวลาอยู่ใน สถานการณ์มันจะได้แบบไม่ได้ตายง่ายๆก็ถือว่าเป็นข้อดีเลยครับแล้วก็มีการรีเลือดด้วย เราไม่ต้องออกไอตัวสร้อยมันก็รีเลือดให้นี่คือตัว passive จากเมื่อก่อนเพิ่มเกราะนี่ก็เป็น ให้เลือดแทน ว่าก็มีประโยชน์เลยครับเดินได้ยาวๆแทบไม่ต้องกลับบ้านเหมือนกัน โอเค โอ้โหยังอุตส่าห์ลากมาได้อีกโอเคถอยมาก่อนเลยผม โอ้ยสวยเราก็อันติให้เลยตรงนี้ โอ้โหเหมาเลยจ้า3ตัว อันนี้น่าจะเป็นในอ้าวทอน มาอยู่ดียืนเฉยๆอย่างนี้ก็เสร็จสิ แก๊กมาแก๊กน่าจะได้อยู่นะได้อยู่ได้ตบไปสักทีก่อน ครับป้อมต่อเลยต่อเนื่อง โหแบบเล่นสะใจมากอะเล่นแบบบุกเข้าหาบุกเข้าหาอย่างเดียวเลยอะ จบเลยไหมจบเลยก็ได้มา ได้ไม่เสียเวลาครับเกมได้เร็วหน่อยนานๆที่จะจบเกมเร็วอู้ Victory จ้าสวยงามมากครับ โอ้โห ถือว่าเป็นตัวที่เล่นสนุกเลยนะครับแบบมันแบบ skill ตีเร็วด้วยแล้วก็แบบพุ่งเข้าหาพุ่งเข้าหาอย่างเดียวเลย แต่ก็ต้องหาจังหวะดีๆนะครับแต่ นั่นแหละ ตัวมันอึดขึ้นมันก็เลยพุ่งเข้าหาแล้วไม่ได้ตายง่ายเหมือนเมื่อก่อนนะโอ้ rank ขึ้นมานี่ผมอยู่ใน rank หนึ่งนี่นานมากนี่เดี๋ยวนี้ ขึ้นยากยาก โอเค MVP ก็ได้แก่ Mortos นะครับผมทำ damage ไป 40% ไม่โคตรเยอะเลยว่ะ โอเค ก็ครบรอบ ROV 3 ปีนะครับ skin นี้ สวยดี MVP ครั้งที่ 805 นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับเล่น Mortos นะครับผมก็ไปหยิบเล่นกันได้ผมว่าน่าจะต้องมีคนหยิบไปเล่นใน rank กันเยอะเลยแหละเพราะว่าตัวมันเล่นง่ายและอึดขึ้นเยอะมากเลยนะ
โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์เหมือนเดิมนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you ครับผม